กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะ และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ งวดก่อนมาคู่เดียวนะคะ เจ็ดสิบ ก็เลยไม่สรุปเนาะ ตามต่อวันนี้นะคะ แปดสาม บวกลบคูณหารได้ ยี่สิบสาม นะคะ ศูนย์หก นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ได้ ยี่สิบเอ็ด สามสี่ นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ได้ แปดสิบ ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น เก้าหนึ่ง นะคะ บวกลบคูณหารได้ เจ็ดสิบสี่ นะคะ สำหรับเม็ดเดียวให้เด่น สี่ กับ สาม นะคะ สี่ กับ สาม ก็จะมี สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ สอง สอง สี่ สี่ สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า สี่ สี่ หก หก สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ นะคะ ตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบก็จะเป็น สี่ สอง สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ ถ้าใครชอบเบิ้ลก็ตามได้นะ สี่ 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 เก้า เก้า สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะคะ อีกคู่หนึ่งเขาเป็น สี่ สี่ เบิ้ลนะคะ จดไว้แค่ไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า